สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนธันวาคมนี้นะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนคุณได้ไพ่ท้าววิรูปักษ์คุณได้ไพ่ความไม่เที่ยงและคุณได้ไพ่หนุมานกับนางเบญจกายในเดือนธันวาคมนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นก็ยังมีความไม่แน่นอนในเรื่องของการงานอยู่นะครับอาจจะติดเงื่อนไขในบางสิ่งบางอย่างอาจจะติดเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขในเรื่องของผลตอบแทนทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นค่อนข้างที่จะคิดมากเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรือจะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษและในเดือนธันวาคมนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะต้องระมัดระวังถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานหรือคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้การงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆหรือไอเดียใหม่ๆได้อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นขอให้คุณเตรียมพร้อมในเรื่องของความรู้ความสามารถในด้านต่างๆเอาไว้หากคุณสนใจในด้านไหนก็ให้ศึกษาให้ถ่องแท้พอโอกาสเข้ามาคุณก็จะสามารถไขว่คว้าโอกาสนั้นและลงมือทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าหากใครที่ทำงานอยู่นะครับอย่าประมาทเพราะว่าอาจจะเกิดสิ่งที่ไม่แน่นอนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายแต่ถ้าหากคุณไม่กังวลมากจนเกินไปและคุณทำด้วยความรอบคอบจะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะอุดรอยรั่วหรือลดความเสียหายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับต่อไปเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนธันวาคมนี้คุณได้ไพ่รจนากับสังทองได้ไพ่พญาสุครีบและไพ่พระอสุริลาหูแสดงให้เห็นได้ว่าในเดือนธันวาคมนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสที่คุณจะเสียเงินเสียทองไปกับการดูแลสุขภาพรูปร่างหน้าตาของตัวเองบางคนนั้นอาจจะคิดที่จะลงทุนปรับปรุงรูปร่างหน้าตาทำศัลยกรรมเพื่อเสริมความมั่นใจกับตัวเองก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการหักหลังการไม่ซื่อสัตย์ในเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินหรือการวางแผนทางด้านการเงินของคุณนั้นก็อาจจะมีโอกาสผิดพลาดได้โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารอยากให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นตรวจสอบหรือทำอะไรด้วยความรอบคอบเพราะไม่อย่างนั้นแล้วมีโอกาสที่จะเสียหายได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับดังนั้นในช่วงเดือนนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนวางแผนทางการเงินให้ดีจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังคิดเผื่ออนาคตไว้ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตในช่วงต่อไปนั่นเองครับต่อไปเป็นในเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนธันวาคมนี้นะครับคุณได้ไพ่พระเพลิงคุณได้ไพ่พระราหูและคุณได้ไพ่เทพจันทร์นะครับชาวลัคนาราศีมิถุนสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นั้นช่วงนี้อาจจะยังค่อนข้างที่จะมีความเครียดหรือมีความรู้สึกว่าคุณนั้น อาจจะต้องการคู่อาจจะอยากหาคู่ที่เหมาะสมให้กับตัวคุณนั้นได้ยากเย็นซะเหลือเกินนะครับแต่คู่ของคุณนั้นมีโอกาสที่หลายๆคนนั้นมีโอกาสที่ได้เจอคู่ของคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพียงแค่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะร้อนอกร้อนใจเกี่ยวกับในเรื่องของความรักมากเป็นพิเศษอาจจะเป็นความรักเก่าที่ทำให้คุณนั้นสร้างรอยแผลหรือคุณอาจจะมีเรื่องมีราวและยังตัดจบกันไม่สิ้นสุดเรื่องราวทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะหงุดหงิดมากเลยทีเดียวสำหรับบางคนนั้นที่กำลังเลือกใครอยู่มีโอกาสที่จะกำลังตัดสินใจและกำลังโลเลว่าจะตัดสินใจเลือกใครดีในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะตัดสินใจยากเลยทีเดียวนะครับจะเป็นคนที่รักพี่เสียดายน้องจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกังวลใจเกี่ยวกับการในการเลือกในการตัดสินใจแต่เชื่อนะครับว่าคุณจะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องหากคุณนั้นพยายามใช้สติใช้อารมณ์ได้อย่างดีหรือใช้เหตุใช้ผลอย่างสมควรคุณจะตัดสินใจได้อย่างไม่ต้องกังวลใจเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่มีคนรักหรือมีคู่อยู่แล้วในเดือนธันวาคมนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงในเรื่องของความใจร้อนที่กลับเข้ามาคุยกันทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสบอารมณ์ในเรื่องของความรักในช่วงนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งหากคุณรู้ซะก่อนก็อาจจะสามารถปรับปรุงทำให้ความรักของคุณนั้นสดชื่นขึ้นได้เพียงแค่ว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหาเยอะอาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันได้ก็อยากให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นระมัดระวังในเรื่องนี้บ้างด้วยนะครับและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนธันวาคมนี้ครับ